คุณอยากชนะทุกเกมในชีวิตของคุณ คุณจะต้องรู้ว่ามีอะไรที่คุณห้ามลงไปเล่นชีวิตคือเกมนะ เป็นเกมที่คุณต้องรู้ว่าคุณจะเลือกข้างชนะหรือข้างแพ้ ชีวิตคือการ balance ตัวเองอยู่ท่ามกลางสรรพสิ่งและเรื่องราวต่างๆ เรารู้ว่าหลายเรื่องเราก็ผ่านด่านแล้วก็ชนะในเกมชีวิตของเรา แต่หลายๆเรื่องเราก็รู้ว่าเราสอบตกแล้วเราก็ซ่อมอยู่ซ้ำชั้นอยู่ในเกมชีวิตของเรา ดังนั้นคุณจะต้องรู้ว่ามีอะไรที่คุณห้ามลงไปเล่น ถ้าคุณอยากชนะทุกเกมในชีวิตของคุณ ห้ามแรกเลยก็คือ ห้ามจ่ายเวลาให้กับสิ่งที่ไม่สำคัญ คอนเทนต์ที่ไม่สำคัญ ห้ามจ่ายเวลาให้กับคนที่คุณก็รู้อยู่แล้วว่าดูดพลังงานคุณ คุณเข้าใจเวลาจ่ายเวลาป่ะ เวลานี่เป็นเงินเป็นทองนะ แล้วเวลาเท่ากับลมหายใจนะ และเวลาเท่ากับเกมชีวิตที่ถอยหลังลงไปเรื่อยๆ เวลาคือหมากตัวสำคัญในชีวิตของคุณ เวลาเดินเร็วมาก และสิ่งที่เป็นตัวแปรในการทำให้คุณชนะทุกเกมชีวิตจากวันนี้เป็นต้นไปคุณรู้แล้วนะ เวลาว่ะครูชอบเข้าไปอ่านคำถามลูกศิษย์ด้วยตัวเองทางไลน์แอดลูกศิษย์ครูคนนี้บอกชัดเจนเลยว่าสองปีมาเนี้หนูตั้งเป้าแล้วพลาดตลอดเลย ตั้งเป้าว่าสิ้นปีอยากจะมีเงินห้าล้านถึงแปดล้านบาทครูย้อนกลับเข้าไปดู Facebook ลูกศิษย์ก่อนที่ครูจะตอบ inbox เขาครูเห็นสิ่งที่เขาแบบแชร์บนเฟซเขาครูรู้ว่ามันไม่ได้โฟกัสการเงินไม่ได้โฟกัสเป้าหมายของเขา สิ่งที่เขาดูสิ่งที่เขาเสพ หรือสิ่งที่เขาโพสต์ มันกำลังโชว์ว่าเขากำลังจ่ายเวลาให้ความสนใจกับอะไร สิ่งที่ครูจะพูดคือ time is money ถ้าคุณรู้เป้าหมายชีวิตคุณว่ามันคือจำนวนเงินเท่านี้ และจะเอาเงินไปทำอะไร สมการการเงินของคุณต้องสอดคล้องกับเป้าหมายการเงินของคุณ เวลาเท่ากับเงินค่ะ time is money ถ้าคุณไม่ตั้งสมการให้ถูกต้อง คุณแม่งก็จะจ่ายเวลาไปมั่วๆ พูดกันตรงๆ ก็คุณตั้งเป้าเป็นจำนวนเงินน่ะ ทุกครั้งที่คุณตื่นขึ้นมา คุณมีเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ถ้าคุณทำงาน แปด ชั่วโมงต่อวัน ให้คุณคิดเล่นๆ ว่าคุณตั้งค่าตัวตัวคุณเองต่อชั่วโมง คุณให้ตัวเองเท่าไหร่ ถ้าคุณตั้งเวลาของคุณว่าชั่วโมงละแสน สมมติทำงานวันละห้าชั่วโมง วันละห้าแสนอย่างเงี้ย สมมติคิดดูนะเว้ย time is money ถ้าคุณไม่ใช้เวลานั้นสร้างเงินหรือสร้างงานที่มันสอดคล้องกับเป้าหมาย ถ้าคุณไม่ได้ ถ้าคุณไม่สร้างก็คุณเสียหรือคุณจ่ายออกไปตลอดเวลา ก็ time is money เวลาเท่ากับเงิน คุณจะได้รู้ว่าเวลาแม่งสำคัญมากขนาดไหนในชีวิตคุณ ก็ถ้าอะไรที่มันไม่ได้สอดคล้องกับเป้าหมาย เสียเวลากับมันทำไม สมการการเงินต้องสอดคล้องกับเป้าหมายการเงิน คุณเจอคนที่หาเงินมาได้ หาหาหามาจังหวะเงินหายเงินล่วงเงินหมดไป เพราะว่าผังการเงิน หรือสมการการเงินมันไม่ได้แน่น แล้วก็ต้องเสียเวลาทำขึ้นมาใหม่ทำขึ้นมาใหม่ มีเป้าหมายการเงิน แต่ สมการการเงินแม่งไม่สอดคล้องกับเป้าหมายการเงิน และไม่เข้าใจลึกๆว่าอะไรคือตัวที่ซ่อนอยู่ในเป้าหมาย สิบ ล้าน สิบห้า ล้าน ยี่สิบ ล้าน ร้อยล้านที่ครูลุงทำได้ ที่คนแม่งเขาทำได้ นี่คือน้ำจิ้มนะคะ ของคอร์สกฎแรงดึงดูดกับการเงินขั้นสูง คอร์สนี้ต้องเรียนเพราะมันเกี่ยวกับชีวิตคุณ เกี่ยวกับ mindset การเงินของคุณ เกี่ยวกับอนาคตจำนวนเงินในบัญชีของคุณ mindset การเงินของคุณหรือสมการการเงินของคุณอีก หก เดือนที่เหลือคุณว่ามันสำคัญกับคุณไหม หรือคุณจะปล่อยลอยเท้งเต้งเหมือนกับที่ผ่านมา หก เดือนที่ผ่านมา หรือเหมือนปีที่แล้วไม่ได้ อะไรที่มันบล็อกคุณอยู่ อะไรที่คุณไม่เคยเข้าใจเรื่องการเงินสักที แล้วก็นั่งงงว่าฉันทำงานโคตรหนักเลย ฉันใช้เวลาโคตรเยอะ ฉันไม่มีเวลาพักผ่อนเลย ฉันทำงานเยอะมาก ฉันทำเนื้องานเยอะมาก ทำไมไม่รวยสักที หรือตั้งเป้าร้อยล้าน ทำไมไม่ถึงร้อยล้านวะ มันติดอะไรอยู่ สมการการเงินโคตรสำคัญ คุณให้ค่ามันว่าอะไร คุณบริหารยังไง เพราะฉะนั้นนะคะ ถ้าคุณรู้ไลฟ์นี้แล้วนะ เตรียมตัวนะ คอร์สกฎแรงดึงดูดกับการเงินขั้นสูง ราคานี้ราคาเต็มนะคือ สามหมื่นเก้าพัน ใช่ไหมคอร์สนี้ ครูยังให้เป็นราคาพิเศษอยู่นะคะ ที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย บาท เพราะฉะนั้นนะคะ ซี เอฟ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย บาท กับคอร์สกฎแรงดึงดูดกับการเงินขั้นสูง วันนี้ที่สอนหน้าเพจเป็นแค่น้ำจิ้ม